สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ไหนก็ไม่รู้ครับ ว้าว เป็นรถขนฟางนะครับ ไม่รู้ว่าเขาเอาฟางไปทำอะไรนะครับโอ้ใช้เครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์สูบน้ำนะครับ แต่ว่า ดูดีๆ ตรงนี้ก็มีไฟฟ้านะครับในไฟฟ้าต่อลงมาเลยนะฮะตรงเนี้ย สะพานตรงนี้ก็คือวิวข้างล่างนี่สวยมากครับ เห็นไหมครับข้างหลังตรงเนี้ยเป็นเป็นนาข้าวนะครับ สีเหลืองอร่ามเลยนะครับ พอมองเข้าไปแบบนี้แล้วคิดถึงบ้านเราเลยนะครับเนี่ย แต่ข้างหลังจากนาข้าวอาจจะมองเห็นไปไกลๆตรงนั้นนะครับ มันจะมีผ้าสแลนเขาปลูกผักด้วยนะครับ เจอกันข้างล่างครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนครับโอ้โห ผมเจอรถขนฟางคันหนึ่งครับโอ้โห ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า เขาเขาเอาฟางไว้ทำไมครับเดี๋ยวผม ลงไปดูนิดนึงครับ โอ้โหเป็นรถขนฟางนะครับไม่รู้ว่าเขาเอาฟางไปทำอะไรนะครับ ใหญ่นะครับนี่ ช่วงกระบะนี้น่าจะได้สักประมาณ สามเมตรได้นะเนี่ย สามเมตรครึ่งหรือสี่เมตรเนี่ย ล้อนี่มันเหมือนล้อรถไถนาเลยนะฮะเนี่ยแต่ว่าซ้อนกันสองตัวนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกัน โอ้สภาพโครงรถนี่ก็ ตรงนี้เหมือนมีปั๊มด้วยนะ โอ้ เหมือนมีปั๊มด้วย ภาพโครงรถนี่บ่งบอกถึงการใช้งานมาอย่างยาวนานแล้วครับ ด้านหน้านี่ก็ บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ที่ แสดงถึงการใช้งานอย่างคุ้มค่าเลยนะครับไปดูข้างในนะ นี่ครับพวงมาลัยพวงมาลัยอยู่ด้านซ้ายนะครับโอ้รถไต้หวันนี่มันด้านซ้าย มียี่ห้อด้วยนะยี่ห้อมิตซูด้วยนะ โอ้โห ดูคันเกียร์อยู่ด้านขวานะ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็น ตัว กรองอากาศเข้าเครื่องยนต์นะฮะ โอ้มีก้านก้านตรงนี้ด้วยน่าจะเป็นก้านไฮดรอลิก ที่ผมถ่ายมาเมื่อกี้นี้นะโอ้ สวยครับ นี่ครับฟางข้าว เนี่ยโอ้โห ค่อยจอดไว้ใต้สะพานนะ ค่อยจอดไว้ใต้สะพานนะครับสะพานที่ผมขึ้นไปถ่ายเมื่อกี้นะฮะ ครับเดี๋ยวไปต่อกันเลยครับ ใต้สะพานมีรูปโลโก้แตงโมด้วยนะครับ เมื่อก่อนอาจจะปลูกแตงโมกันนะฮะ มีการมองนิดนึงนะครับชาวไต้หวันเมื่อกี้เห็นผมถือกล้องนี่โอ้ย ถ่ายอะไรกันนะก็อาจจะคิดไปนะ นี่ครับ ตรงที่ผมถ่ายเปิดกล้องเมื่อกี้ก็นู้นแล้วครับอยู่ช่วงระหว่างกลางๆไกลๆนู่นแล้วฮะเนี่ย อันนี้คือแถวเขตชนบทจริงๆเลยนะครับเนี่ยชนบทในไต้หวันเลยนะครับ ท่าน ทุกท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะฮะ มา มาดูโอ้เห็นมีเครื่องสูบน้ำด้วยนะครับ โอ้ใช้เครื่องยนต์นะครับใช้เครื่องยนต์สูบน้ำนะครับแต่ว่า ดูดีๆตรงนี้ก็มีไฟฟ้านะครับในไฟฟ้าต่อลงมาเลยฮะตรงเนี้ยแต่แต่ทำไมเขาใช้เครื่องยนต์นะเนี่ย ดูดูเครื่องยนต์ โอ้ท่อนี้ ขนาดสี่นิ้วเลยนะเนี่ยดูด้วยสายตาเป็นเครื่องยนต์ยันมานะเป็นเครื่องยนต์ยันมา เขาจะสูบน้ำลงมา แล้วก็ปล่อยน้ำเข้านาเลยนะครับนี่ ที่นี่ไม่มีสปริงเกอร์นะครับที่นี่ไม่มีสปริงเกอร์ไม่มีสายน้ำหยดนะครับ หรือมีแต่เขาเอาไม่ใช้เขาจะใช้ระบบน้ำกันแบบว่าปล่อยลงเข้าไปในแปลง แปลงนาแปลงพืชสวนเลยนะครับนี่ เป็นวิธีที่ง่ายแล้วก็ประหยัดเลยนะครับเนี่ยถ้าจะดูไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะสิ้นเปลืองน้ำนิดนึง นี่ครับ นาข้าว เหลืองอร่ามเลยนะครับ พื้นที่นี่จะเป็นพื้นที่ที่เสมอกันเรียบเลยนะครับไม่มีที่สูงที่ต่ำนะ ผักอะไรครับเนี่ย ผักกาดหรือเปล่าวะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นผักอะไรนะที่บ้านเรารู้แต่ว่าเห็นขายในตลาดนี่ผักแบบนี้นี่เป็นผักกินใบนะครับ เป็นผักกินใบชาวไต้หวันจะเอาไป ผัดนะครับไปผัดใส่น้ำมันแล้วก็ใส่ซอสนิดๆอ่ะเขาก็กินกับข้าวกัน นี่ครับ นี่ครับจะเป็นน้ำน้ำจะปล่อยเข้าร่องนะครับแปลงใหญ่นะครับเนี่ยทำแบบนี้มันมันคุ้มคุ้มทุนกว่านะครับเป็นการลงทุนที่น้อยนิดนะครับนี่แค่ แค่ยกร่องขึ้นแล้วก็หวานหวานแล้วก็ ผักมันขึ้นก็ปล่อยน้ำเข้าเข้าด้านข้างนี้มันจะซึมหากันหมดนะฮะ ใช่ไหมก็จะปล่อยน้ำมาเป็นร่องเนี่ย ไม่รู้ว่าที่ปล่อยน้ำจะเป็นที่เดียวกันกับที่ ผมถ่ายสูบน้ำมาเมื่อกี้หรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปต่อกันเลย นี่เป็นเจ้าหน้าที่นะครับ เจ้าหน้าที่มาทาเสาไฟนะฮะ อ่า นี่ครับแปลงข้าว เมื่อกี้นี่ครับนี่ ที่ผมถ่ายออกมาจากด้านบนนะฮะ โอ้โห ข้าวนี่เสมอกันริมเลยนะครับ เสมอริมเลยนะครับ อื้อหือ ไม่มีที่ตรงไหนว่าสูงว่าต่ำนะครับ ดูตรงพื้นนาแล้วตรงนี้ไม่มีน้ำ รู้สึกว่าเขาจะเริ่มปล่อยแห้งแล้วนะครับ เพื่อจะเตรียมที่จะเก็บเกี่ยว ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะฮะ เสมอกันเลยนะครับ โรงข้าวนี้ก็ ไม่ใหญ่มากนะครับ ถ้าจะให้พูดตามความรู้สึกจริงๆ จากประสบการณ์ที่เห็นมาจากแปลงนาด้านอื่น แปลงนาที่อื่นนี่จะจะดกกว่านี้นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูว่าแปลงนาที่อื่นมันจะดกขนาดไหน อันนี้ก็เปรียบเทียบไป ถือว่า ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ เป็นข้าวเม็ดสั้น อู้ อู้ มาตรงนี้เป็น เป็นแปลง แปลงผักนะฮะ แปลงผักใช้ ใช้สแลนนะ น่าจะเป็นสแลนเบอร์สี่สิบนะ ดูเหมือนจะบางๆ นี่ครับ เดี๋ยวจะไปดูแปลง แปลงผักตรงนี้มันเขาหว่านอะไรนะเนี่ย นี่ครับ อู้ แปลงข้างในนี้เป็นหว่านเมล็ดผักนะครับ ผมกำลังมองหาที่ที่จะข้ามไปข้างในนะ จะไปถ่ายใกล้ๆเลยนะฮะ อันนี้เอาตรงนี้ละ เจ้าของ เจ้าของที่ เจ้าของนาเขาอยู่ที่ไหนผมไม่รู้นะครับ แต่ว่า <laughs> ถือวิสาสะ เข้าไปถ่ายเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่าจะโดนไล่หรือเปล่า ขออนุญาตเปิดดูนะครับ กล่องนี้มีอะไร โอ้ ใส่น้ำครับ น้ำกินครับ น้ำกิน เวลาเขามาทำเกษตร นี่ครับ ผักอะไรไม่รู้นะเนี่ย เท่าที่ดู ใบหยิกๆแบบนี้น่าจะเป็นผักขึ้นช่ายนะฮะ ไม่รู้ ไม่รู้ใช่หรือเปล่า เป็นผักขึ้นช่ายดูครับ วิธีปลูกนี่จะง่ายๆเลยนะครับ นี่ดูเหมือนว่าเขาจะยกร่องขึ้นมา แล้วก็หว่านเลยนะครับ พอหว่านเสร็จก็ปล่อยน้ำเข้าตามร่องเห็นไหมครับ ปล่อยน้ำเข้าไปตามร่องเนี่ย เสร็จแล้วก็น่าจะคอย เก็บหญ้านะครับ ในแปลงผักไต้หวันนี้ส่วนมากแล้วหญ้าจะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดของเขาเนี่ย ทำเกษตรหมดแล้วไม่มีที่ ให้หญ้าเกิด แล้วก็เมื่อหญ้าไม่เกิดมันก็ไม่มีเมล็ดปลิวเข้ามานะครับ เมื่อไม่มีเมล็ดปลิวเข้ามามันก็แน่นอนก็จะไม่ค่อยมีหญ้าขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเป็นคำสันนิษฐานล้วนๆนะครับ ไม่มีข้อมูลอะไรมาอ้างอิงนะครับ <laughs> เป็นคำสันนิษฐานและกับความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับนี่ เห็นนะครับ หญ้าปากหวายนี่ก็มีนะฮะ หญ้าธรรมดาเนี่ย เลี้ยงวัวนี่ชอบเลยนะเนี่ยโอ้โหนี่คือ แปลงข้าวเลยนะฮะเนี่ย เหลืองอร่ามเลยนะ สวยมากครับ โอ้ ดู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 หนาตึบเลยนะครับหนาตึบเลยครับเป็นเมล็ดเล็กๆนะครับเมล็ดไม่ใหญ่เป็นข้าวเม็ดเล็กนะฮะสวยครับ อืม อ่านี่ฮาว ครับนี่ครับลงมาแล้วครับตรงนี้เป็น นาข้าวที่อยู่ด้านล่างครับถ้าจะมองจากมุมด้านบนก็จะเป็นสลับกันแต่จากเมื่อกี้ผมอยู่ข้างบนตอนนี้ผมอยู่ข้างล่างแล้วครับเนี่ย ตรงนี้ เป็นอะไรที่สวยงามมากครับนาข้าวนี่เป็นเหลืองอร่ามเลยครับที่ผม ผ่านมาทางนี้ก็สะดุดตาทันทีเลยนะครับนี่ครับ ดูแล้วมันน่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ ข้าวเมล็ดเล็กๆนะครับโอ้โห ดูครับ น่าจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับนี่ เพียงแต่ว่ายังรอเวลาเฉยๆเพราะว่าช่วงนี้มันยังฝนตกอยู่นะครับคงจะต้องรอให้ดินแห้งนะครับ ขออนุญาตเรียนตรงๆนะครับ ว่าตรงนี้นะ ผมไม่รู้จักใครสักคนนะครับมาเนี่ย <laughs> คือ คือถือวิสาสะลงมาอย่างเดียวนะครับเนี่ย โอ้ตรงนี้เป็นเป็นแปลงแตงโมนะเนี่ยโอ้แปลงแตงโมครับโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูแตงโมเลยแต่ดูเห็นไหมครับลูกโคโลเคเลแบบนี้นี่รู้สึกว่าเขาจะไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขนาดต้นที่ทิ้งแล้วนะครับมันยัง ยังออก ออกยอดออกอะไรออกมาใหม่นะฮะเนี่ย ลองผ่าดูสิมันดูมันมันมันเป็นมีรอยไหม้จากแดดนะสีมันจะเหลืองไปหมดเลยตรงนี้ ขั้วมันก็มีเถามันนี่ตายหมดแล้วนะ เถามันนี่ตายหมดแล้ว มันจะลองผ่าดูสักลูกนะฮะเนี่ย ดูนะครับกระเป๋าวิเศษกระเป๋าโดเรมอนของผม จะมีอะไรมาผ่าแตงโมไหมครับมีของแข็งอยู่อย่างเดียวก็คือกุญแจนะครับ ผมว่าจะเอากุญแจนี่แหละผ่าครับ ดูด้วยกันนะครับ ข้างในมันจะเสียหรือเปล่า นี่ฮะ อู้ออกมาแล้วฮะ อู้ออกมาแล้ว อู้สีแดงน่ากินนะครับ อืมเห็นไหม ตรงนี้ตรงนี้มันมันบอกว่าว่ามันเสียแล้ว ตรงนี้มันบอกว่าเสียแล้ว เพราะว่าโดนแดดเผามากนะฮะตรงนี้ แต่ว่าเนื้อข้างในนี่ตรงนี้น่าจะยังใช้ได้นะครับ ดูเหมือนว่ายังไม่เสียนะครับ ไหนๆก็ลองชิมดูหน่อยไหม <laughs> เอาละเอาชิมดูหน่อยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาตรงกลางนี่เนี่ย เอาชิ้นเดียว ชิ้นเดียว ชิ้นเดียวนะฮะ หวานดีนะเนี่ย หวานดี คงไม่เป็นไรนะ <laughs> หวานดี หวานครับ หวาน หวานจริงด้วย อร่อยครับ ครับเดี๋ยวไปต่อกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรดู ข้างล่างใต้ทางด่วนนี่เป็น สำนักงานของ ชาวสวนที่นี่เลยนะฮะ ใช่กระสอบปุ๋ยหมักหรือเปล่านะฮะ ดู ดูนะครับว่ามีปุ๋ยหมักหรือเปล่านะฮะ ใช่หรือเปล่ามีแกลบด้วยนะเนี่ย โอ้มีแกลบด้วย น่าจะเป็นขี้ไก่หรือเปล่าฮะ เดี๋ยวลองเปิดดูดิ โอ้อันนี้เป็นถุงกระสอบธรรมดาที่ใส่กระสอบเปล่า โอ้นี่ไงครับนี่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 ตรงเนี้ย โอ้นี่ครับ นี่นี่ครับโอ้ยใช่แล้ว เป็นขี้ไก่นะครับขี้ไก่ผสมแกลบนะโอ้อ๋อที่เมื่อกี้ที่ผมเห็นอยู่ ในแปลง เขาจะเอาปุ๋ยขี้ไก่ใส่ตรงนี้นะครับนี่ นี่นี่นี่ครับ นี่นี่โอ้นี่ตรงนี้เป็นเป็นเป็นขี้ไก่ล้วนๆนะครับนี่ ขี้ไก่นี่เย็นแล้วนะเนี่ย แสดงว่ามันเป็นปุ๋ยแล้วเนี่ยมันมีแอมโมเนียมันมันมันไม่ร้อนอะปกติขี้ไก่นี่ถ้าจะโดนน้ำมันจะอุ่นจะร้อนอะถ้ามันยังไม่เป็นเป็นปุ๋ยนะเนี่ย เป็นปุ๋ยแล้วนะดูว่าเขาเขาใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยเขาไม่ได้ใส่ ไว้ที่โคนต้นนะฮะเขาใส่ข้างๆนี่เลยนะฮะ ใส่ข้างๆ ห่างกันประมาณหนึ่งฟุตนะครับหรือห้าสิบเซนประมาณนี้หนึ่งฟุตถึงห้าสิบเซนนะ ไม่ได้ใส่ใส่ใกล้นะฮะ ก็วางไปยางลงเลยนะ ครับ คลิปนี้ยังไงก็ขอได้จบคลิปเพียงแค่นี้นะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเดี๋ยวยังไง วันหยุดต่อไปผมจะไปทางไหนเดี๋ยวผมจะ ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันอีกครั้งนะครับว่าที่นี่ที่นี่ในไต้หวันมีอะไรบ้างนะครับ ครับสวัสดีครับ